เป็นหวัดง่าย สิ่งที่ได้ตามมาก็คือการจาม เวลาที่จามก็เกิดเอฟเฟกต์คือปวดหลังค่ะ เพราะเป็นคนป่วยหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทอยู่แล้ว คุณหมอพยายามเตือนเรื่องของการจามนะคะ เวลาที่เราแพ้ฝุ่นควันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นทั่วไป ฝุ่นละออง ขนสัตว์ ขนหมา ขนแมวทุกชนิดแพ้หมดนะคะ สิ่งพวกนี้ทำให้พี่เกิดอาการจาม แล้วจามก็อย่างที่บอกเจ็บหลังค่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังที่สุดเลย เป็นปัญหามาก เป็นแม่ค้าตลาดนัดอยู่ค่ะ แต่ด้วยปัญหาสุขภาพก็เลยต้องมาเป็นแม่บ้านโดยปริยาย หลังจากที่กินกระปุกนี้นะคะ อาการแพ้ต่างๆหายเลยจ้ะ แพ้ขนหมา ขนแมว ขนสัตว์ ฝนตกแดดออกเกลี้ยงค่ะ วิตามินซีตัวนี้เจ๋งสุดๆนะคะ อีกอย่างได้ถึงเรื่องของผิวพรรณที่สวยงามและเรียบลื่นผิวสว่างกระจ่างใสด้วย love ที่สุดเลย love ที่สุดเลยค่ะ